ค่ะสวัสดีค่ะชื่อจงรักคำพิบูลค่ะชื่อหนูค่ะ
ชื่ออะไร จงรักเนาะ ชื่อหนูเนาะ
M33 ค่ะ
M33
เป็นโครงการนำร่องของเรานะ
เป็นโครงการนำร่องครับ2 ไร่30 ตัน 30% แป้ง เบอร์ที่หนูเอามาปลูกนี้คือรหัสเบอร์
30
30 ค่ะ
30 ทั้งหมดเลยเนาะ
ค่ะหมดเลย
ทั้งหมดเลย อายุได้
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่งเนาะ2 เดือนครึ่ง รู้สึกว่าทำคนเดียวพี่น้องอ้อยก็ทำมันก็ทำเอาเข้าเอาเข้าฝนมาไม่โอ้โห
ฝนมาไม่หยุดเลย
เริ่มทำไม่ทันเนาะ
ค่ะ
อืมไม่ทัน
ทีนี้ทำไม่ทันทำยังไงก็ไม่เป็นไรหนูก็เอางี้วิธีที่หนูจะเก็บหญ้าอย่าเพิ่งเก็บโคนต้น ก็ให้อนุโลมปฏิโลมให้ใช้ยาฆ่าหญ้าตระกูลเผาไหม้ได้แต่ให้ฉีดไล่ร่องก่อนไล่ร่องนึงก่อนฟึดฟึดแต่พอวันนี้ก็เบาๆให้ฉีดเหมือนคนขี้เกียจแต่ให้หนูอ่ะใส่สารจับใบเยอะสารจับใบเยอะก็คือซันไลท์แหละ ลงทุนซันไลท์เยอะหน่อยแต่เวลาพอมันถึงปุ๊บ ให้พยายามใช้แบตเตอรี่อ่ะมันเบาได้ ปุ๊บพอหนูใกล้ๆปุ๊บก็เบาๆหน่อยก้มหน่อยปุ๊บพอเรียบร้อยเก็บหญ้าเรียบร้อยปุ๊บ ได้อีกสัก 2-3 วันเนาะเพราะว่าอย่าวันที่2อย่าเพิ่งเข้ามันเหม็นมาก เป็นห่วงนี่แล้วว่าสัก3 วัน หญ้านี่มันเป็นสีเนาะ เวลาเข้ามาเก็บก็ใส่แมสนิดนึงเนาะมันเหม็นสุขภาพเราแล้วก็เราค่อยมาเก็บข้างๆเก็บข้างๆเพราะอะไรไหมเพราะว่าถ้าเราไปเก็บข้างๆก่อนอ่ะมันจะกระเด็นเพราะมันเป็นเผาไหม้ถ้ามันไปโดนพวกเนี้ย โดนโคนต้นพวกเนี้ย มันก็จะเป็นแผลเล็กๆหนู แต่แผลเนี้ยมันจะโตตามขนาดของท่อนพันธุ์ กับมัน แล้วมันวันหนึ่งมันก็จะหัก ข้อเสียแต่บางคนว่าเอ้ยงั้นไปใช้ตัวดูดซึมเลยดูดซึม
ค่ะ
ต้องมีเขาเรียกว่าคนจะใช้ดูดซึมได้จะต้องมีความรู้พอสมควร เพราะ ถ้าดูดซึมคุณใช้มั่วเนี่ยคุณใช้ไม่เป็นอ่ะคุณฉีดไปไงปุ๊บหนึ่งดินแห้ง ดินแห้งแล้วใช้ดูดซึมโอเคดูดซึมโดนมันไม่เป็นไร ถ้าดินแห้ง แต่มันจะเป็นทันทีหลังจากที่คุณฉีด ปุ๊บ ภายใน 2-3 วัน ฝนตกเที่ยงไม่ได้กินน้ำฟังนะ เที่ยงไม่ได้กินน้ำ บ่ายโมงไม่ได้กินน้ำบ่ายสองไม่ได้กินน้ำบ่ายสามหิวไหม
หิว
บ่ายสามลูกสาวเอาน้ำแม่เอาน้ำจากตู้เย็นเจี๊ยบมาให้กินเลยกินไหม กินเยอะไหม
เยอะที่หิว
เยอะหิวแต่ขอโทษครับมันลืมไปว่า น้ำเนี้ย มันมียาพิษด้วย เป็นไงครับ ยอดขึ้นเหลืองเลยหงิกเลยเพราะว่าคุณต้องมั่นใจว่า ถ้าคุณจะใช้ตัวดูดซึม คุณต้องมั่นใจว่าอีก7 วันฝนไม่ตกแน่ คุณต้องมั่นใจนะคุณต้องชัวร์เลย คุณก็จัดการเลยปุ๊บถ้า7 วันฉีดไปแล้ว7 วันฝนไม่ตกไม่ขึ้นยอด แต่ถ้าฉีดไปปุ๊บ3 วัน ภายใน3 วันแล้วฝนตกยาเนี่ยมันยังไม่ได้ละลายระเหยไปมันยังอยู่หน้าดินอยู่แล้วฝนตกมาบ่ายสองบ่ายสามพอดีไหมความหมายนะกำลังหิวน้ำเลยรากนี่รากนะหนูเห็นไหมเห็นรากนะอันนี้รากมันนะหนูมันจะดูดซับ มันจะดูดเลยดูดทั้งยานะดูดทั้งน้ำเข้าต้นเพราะมันหิว แต่ถ้าเลย7 วันแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าสภาพยามันก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะแล้วก็ไอตัวพวกนี้มันก็เริ่มมีอาการนะเริ่มมีอาการแล้วนะเพราะว่ากว่ามันจะเริ่มเหลืองเริ่มอะไรเนี่ยมันต้องใช้เวลา7-10 วันนะมันถึงจะเริ่มเหลืองถูกไหมพอมันเริ่มเหลืองแสดงว่าการดูดซับ ของมันสมบูรณ์แบบแล้ว ไอ้พวกนี้ไม่มีปัญหา แต่ที่ขึ้นยอดเพราะอะไร ก็ปีแล้วเนี่ยมันใช้ได้ก็ปีแล้วเราฉีดไปอะ10 วันอะฝนมันถึงจะตกมันก็เลยไม่มีปัญหา แต่นี่เราฉีดปุ๊บไป3 วัน 4 วันไม่ถึงอาทิตย์อะ เอาง่ายๆคือไม่ถึงอาทิตย์แล้วฝนตกอะมีปัญหาครับสักพักเหลืองครึ่งยอด นี่พอเหลืองครึ่งยอดเป็นไงครับรากเคยโตอะไรก็จะโตนั้นก็จะไม่โต มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือหนึ่งไม่ต้องมาห่วงเรื่องว่า ต้นจะกรอบหักใช่ไหมตอนโตเพราะมันไม่มีแผลแต่ถ้าเกิดว่าฉีดไปภายใน7 วันฝนตก ยอดเหลืองพอยอดเหลืองปุ๊บรากไปทำงานเห็นไหม ยาฆ่าหญ้ามีทั้งคุณและโทษเร็วก็จริงอยู่ดังนั้นถ้าเราต้องเป็นคนที่ คาดคะเนคาดการต้องมีทักษะพอสมควรแต่ถ้าเป็นยาเผาไหม้ตระกูลเผาไหม้เนาะแล้วก็ฉีด ต่ำๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็ให้ระวังถ้าไม่ระวังเดี๋ยวมันกระเด็นกระเด็นก็เป็นเรื่องอีกเห็นไหมโดนนี้ตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะมันแก่แล้วนะแก่แล้วไม่เป็นไรแต่ตรงนี้เป็นครับหนูเข้าใจไหม โดนนิดเดียวแผลนิดเดียว พอต้นมันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแผลมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นขึ้นแล้ว พอลมมามันก็ดังแก๊กแล้วมันก็หักมันก็จะนับหนึ่งใหม่เห็นไหมเรียบร้อยเลยลูกกำลัง ร้องไห้กินนมเป็นไงนมหมด <laughs> เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง นะฮะก็ใช้ได้ไหมใช้ได้หนูแต่ให้หนูใช้ระวังดังนั้นถ้าปลอดภัยมากที่สุดก็คือเรื่องเผาไหม้แต่ขอร้องแกมาครับว่า ให้หนูอ่ะใกล้ๆเนี่ยเบาๆหน่อย เบาๆหน่อยทำเหมือนคนขี้เกียจอ่ะเหมือนคนอกหักใจลอย ตื้อตื้อเห็นไหมค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปแต่เวลาใช้ยาฆ่าหญ้าหนูก็ต้องหาแมสหา หน้ากากเนาะใส่หน่อยก็เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงเพราะว่ามันมีทั้งคุณทั้งโทษ ก็ไม่ใช่ไม่ได้ก็ใช้ได้เนาะเพราะว่าหนึ่งทำคนเดียวเนาะทำคนเดียวแล้วก็งานเยอะ หลายคือคนเดียวอะนะ ยิ่งแกงมันมีในนิทานนะของจริงมันไม่เอาไม่ไหวแล้วยิ่งฝนตกบ่อยยากมันก็ขึ้นเยอะก็เห็นใจก็ไม่เป็นไร ก็อันไหนที่เอาทันก็ทันเนาะอันไหนที่ไม่ทันเราก็อาจจะต้องใช้ยาบ้างเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ทีนี้เรามาดูครึ่งเดียว หลังจาก เหนื่อยมาแล้ว2 เดือนครึ่งใช่ไหมหนู มาดูว่ามันจะเหนื่อยฟรีไหมหนูนะ <laughs> หนูเป็นไงมาดูเขาเรียกว่าผลงานเนาะ2 เดือนครึ่ง2 เดือนครึ่งเข้าให้เองเหรือขุดขายได้ไหม <laughs> มันจะเกินไปเปล่า <laughs> หนูทำมันมากี่ปีละ
2 ปีนี้แหละ
2 ปีนี้เนาะ
ค่ะ
2 ปีนี้ถามว่ามันอายุ2 เดือนที่หนูเคยทำมามันได้ขนาดนี้ไหมมันมีหูขนาดนี้ไหมให้หมูอย่างนี้ไหม
ก็ไม่ขนาดนี้
ให้ชื่นใจอย่างนี้ไหม
อืม
เห็นแล้วเป็นไง
ก็ ชื่นใจดีค่ะ
ฮะชื่นใจดีนะ เกือบจะถอดใจใช่ไหมฮะถ้าวันนี้ถ้าไม่เห็นหน้าผู้การนี่กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว <laughs> ดังนั้น ใจเย็นๆน้องนะสู้เนาะ วันนี้เราไม่ได้สู้เพื่อใครเราก็สู้เพื่อเราแหละ แต่อยากให้หนูสู้ไปด้วย เรียนรู้ไปด้วยศึกษาไปด้วยทำความเข้าใจไปด้วยอย่าไปคิดว่าความชั่วแค่ลัดฝ่ามือหรือชั่วข้ามคืนมันไม่เป็นจริงอันนั้นคือคำพูดนะแต่ความจริงคือต้องใช้ความเพียร ต้องใช้เวลากับมันให้มากพอศึกษาเนี่ยมันยังไม่เกี้ยก่อนที่เราจะเข้ากล้องผู้การก็สอนละบอกละเห็นไหมอันเนี้ยเห็นไหมเท่ากับถ่านไฟฉายนะถ่านไฟฉายที่ ก้อนเล็กๆมันก้อนใหญ่เนาะ <laughs>
ก้อนใหญ่อะ
ก็ให้หนูดูครึ่งนึงเป้าหมายเรา13หัวก็พอแล้วหนูเนาะเพราะว่าเรา13โลแล้วก็ผ่านละเนาะผ่านละ หัวไม่ยาวเลยหนู ใครบอกว่าไม่ยาวเนี่ย ไม่ยาวคือไม่ได้ขุดหรือเปล่านี่เฮ้ยหมายยาวเว้ย แต่ว่าไม่ยาวก็ไม่ใช่นะหนูนะ ก็
ทำคนเดียวเลยเหรอพี่หนู
อุ้ย
ฮะ
เดียว
โอ้ยสุดยอด
คนเดียวพี่น้ องครับเกษตรเจนครับพี่หนูเขาทำคนเดียว 4ไร่นะครับเกษตรเจนครับ
โอ้
ครับ
สำนึกนะครับ <laughs> สำนึกในบุญคุณเลยนะฮะ
โอ
ไอดอลแล้วครั้บ
ทั้งเอาหญ้าทั้งฉีดยา ทุกอย่าง
เดียวไม่
โอ้โห คนเดียวเลย
ไม่เป็นไร
อยากจะทำเนาะจริงๆแล้วเคยนะเคยได้คุยกับพี่หนูคืออยากจะทำให้พี่น้องเขาเห็นว่า
ของ ต่อไปเอา
การทำเกษตร
คาสวา
มันเป็นยังไงนะเห็นผู้
หิ้วมาด้วย
พ่อ
การแล้วถึงตัดสินใจมาทำเนี่ยเพราะอะไรคะ
ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ
อืม
อยากรู้ด้วยว่าเขาทำแบบไหนยังไงถึงเพราะดูคลิปหลายๆคลิปใน YouTube เนาะ ทุกคนก็ได้มันที่หัวใหญ่หัวยาวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อยากพิสูจน์ว่าผู้จัดการนี่ดีจริงหรือเปล่ามีของดี <coughs> ที่เรา
ที่เราต้องการหรือเปล่า
อยากศึกษาค่ะที่เรา
จากที่เราศึกษานั่งดูมาหลายคลิปแล้วเนี่ย แล้วมันจะจริงไหมแล้วเรามาเห็นมัน2 เดือนครึ่งของเราขนาดนี้ความหวังของเรา เรา
ก็มีหวังอยู่ค่ะ
จากที่เราทำนะ
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าที่ทำมามันไม่ได้ขนาดเนี้ย
ดีใจนะ ค่ะ
พี่น้องครับไม่จริงครับ เจอที่บ้านครับพี่น้องหน้าแห้งเลยครับพี่น้อง
<laughs>
ยิ่งไปดูเป่งอ้อยหน้าแห้งเลย จับมืออย่างเงี้ยครับพี่น้องจับมือนี่ตกแล้วแต่เดี๋ยวนี้จับมือนี่ไม่ค่อยตกแล้วนะจับมือนี่ไม่ค่อยตกตอนแรกได้จับมือนี่ตกเอาตกเอาไอ้หนูไปไรไอ้หนูไปไร ตอนนี้หลังจากที่เราพาดึงแขนเข้าป่ามันเป่ากระหม่อมไป3รอบตัวนี้หนูกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่ง <laughs> เข้าสู่รันเวย์อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องโดยเฉพาะพี่พยอมยิ้มแล้วกูหมดคู่แข่งไปอีกหนึ่งแล้ว <laughs> แต่ขอโทษครับพี่น้องวันนี้ผู้การมาแล้วนะครับไอ้หนูมันเริ่ม
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวไม่ทุกคนนะทุกคนเห็นโอ้โหแปลงนี้ทำไมหญ้ารกจังเลย
กัดฟันสู้ แสดงว่าอะไรสิ่งที่ผู้การพูดมาน่ะหญ้ามันก็แค่สิ่งหนึ่งที่สร้างความรำคาญใจให้เรา แต่ถามว่าเขาก็อยู่ด้วยกันได้เนาะเขาก็อยู่ด้วยกันได้ เขาก็อยู่ด้วยกันได้แต่บางครั้งอ่ะเราถูกการตลาดหลอกเราเหมือนกัน ว่าหญ้าเยอะมันไม่มีหัวนะหนูอันนี้ผีเลยหนูเนี่ยเดี๋ยวนะผีนะ1 2 3 4 5 6เนาะ7 8 9 10เนาะ11หัวหนู11หัวนะ11หัวที่เห็นเนี่ย ฝั่งนี้11หัวเป้าหมายเรากี่หัวนะ
13
13
ขอฝั่งนี้อีก2หัวได้ไหม คิดว่าเป็นไปได้ไหม ฮะหนู
ได้ดิ
ได้ตีเลยนะ ดังนั้นแล้ว เอ้า หญ้ารกมึงก็มีหัวให้แม่เหรอ แล้วจะเครียดเรื่องหญ้าไหมหนูถามวันเนี้ย
จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้เครียดนะแต่
ไม่ได้เครียด
มันรกเฉยๆครับ
มันรกแล้วมัน
เออ
รกลูกตา
รำคาญตา
ตา
นี่ไงหนู
มันรำคาญตาใช่ไหม
บางครั้งเนี่ยบางครั้งคื
คือเอาไม่ทันแล้วมัน
อเราไม่เข้าใจอีกตัวหนึ่งว่า มันเหมือนว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะหนู
แต่จริงๆถ้าไม่ฉีดก็อยู่ได้ใช่ไหมคะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้
หนูจะได้ไม่ต้องฉีดไงนะ
แต่ว่าอย่าเดี๋ยวอย่าให้มันเกินขนาดว่า
แต่ทีนี้ปัญหาคือว่า
ใช่
ถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันคุมอย่างเงี้ยมันได้แสง
อ่ะ
มันปรุงอาหารได้แต่ปัญหาถ้าหญ้าคุมมันไม่ได้ก็อันนั้น
นั่นอันนั้นไม่ดีค่ะ
มีปัญหาละ มีปัญหาละถ้าจะใช้ยาได้ไหมก็ได้เก็บเอาก็ได้ไม่เป็นไรอยู่ที่หนูเนาะอยู่ที่หนูบางคนก็ฟังเสียงลบล้ำไม่ได้ก็เอาไม่เป็นไร
แต่ไม่ใช้ก็อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้อยู่ได้นะอยู่ได้มันคือพี่น้องหัวใจหลักนะหัวใจของการทำงานหัวใจของการทำเกษตรหัวใจของการทำทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่หัวใจเจ้าของถ้าหัวใจเจ้าของสู้ หัวใจเจ้าของเชื่อ ว่ามันผ่าน เชื่อว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้วดีแล้วและ ผลมันต้องได้ โดยที่ไม่มีอะไรมาข้องจิตหมองใจเราเนี่ยมันได้ แต่ถ้ามันมีใครมาคักแล้วเราเชื่อเขาเนี่ย สงสัยไม่มีสิ่งที่เขาว่าไหม ถ้ามีความสงสัยเมื่อไหร่ปุ๊บเพี้ยนครับเน่าจริงครับ เราเนี่ยแหละคือตัวแช่ง คนอื่นแช่งเราไม่ได้หนูหนูกูขอให้แช่งมึงกินข้าวมาอร่อย เป็นไงครับบ่ายสองไม่อร่อยให้รู้ไปสิใช่ไหม
อร่อย
อร่อยครับแต่เราไปตัน สงสัยยังพูดกันว่าแต่ว่ากูกินข้าวไม่อร่อยไปไม่อร่อยเลยทำไมไม่อร่อยดังนั้นอยู่ที่เราครับพี่น้องหัวใจอยู่ที่เรา